กับเจาะลึกเศรษฐกิจค่ะสำหรับช่วงนี้เรามาดูภาพรวมของราคาทองคำกันก่อนนะคะรวมไปถึงทิศทางสัปดาห์นี้ด้วยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะสวัสดีคุณวรุตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีครับคุณนงวดีครับ
ค่ะดูทิศทางทองสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะจริงๆของสัปดาห์ที่แล้วนี่คือปิดไป 1,800 กว่าๆได้นะคะแต่ดูเหมือนว่าเช้านี้จะย่อๆลงมาหลุดระดับ 1,800 ใช่ไหมคะคุณวรุตคะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ทองในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้เป็นสัปดาห์ที่ 4ติดต่อกันนะครับเราเริ่มเห็นการไต่ระดับของทองขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพอเข้าใกล้ในโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทองก็ยังยืนเหนือระดับ 1,800 ได้ไม่มั่นคงนะครับ
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไป 1,807 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของรายวันเนี่ยมักจะขึ้นไป 1,802 1,803 1,804 อันนี้เป็นระดับสูงสุดของแต่ละวันนะครับก็ถูกขายให้เกิดการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาทั้งนั้นเลยครับ
อืม อือฮึ
อืม
สัญญาณดังกล่าวเนี่ยก็ยังสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนยังมองครับว่าในโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปเนี่ยทองก็อาจจะไม่ได้ถูกนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะมีการแบ่งทองคำออกขาย
อืม
แต่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำก็ถือว่าเป็นไปอย่างจำกัดครับเพราะว่ายังมีปัจจัยบวกที่ยังคงกลับเข้ามา support หรือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความตึงเครียด
อืม
ระหว่างจีนกับไต้หวันหลังจากคณะผู้แทนรัฐสภาสหรัฐมีการเดินทางเยือนไต้หวันนะครับ ถัดต่อจากคุณแนนซี่โพลิซีเพิ่งกลับไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้หลายคนมองครับว่า สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันจะคล้ายๆกับรัสเซียกับยูเครนหรือเปล่า
อืม
ถ้าสหรัฐเองมีการให้การสนับสนุนในส่วนของทางไต้หวันเหมือนหรือว่าคล้ายกับการให้การสนับสนุนกับยูเครนเพื่อเป็นปรปักษ์กับรัสเซียแล้วก็ไต้หวันเนี่ยถ้าได้รับการสนับสนุนจากทางฝั่งจีนมากๆก็อาจจะตั้งตนเป็นปรปักษ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับจีน
อืม
ประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนยังคงเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนหรือการสะสมสินทรัพย์เสี่ยงหรือการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเม็ดเงินบางส่วนที่ยังคงไหลกลับเข้ามาประคับประคองหรือหนุนในส่วนของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่า จะมีปัจจัยบวกในประเด็นดังกล่าวเข้ามาสนับสนุนหรือพยุงในส่วนของตัวทองคำไว้
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าทองคำยังไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกล
ค่ะ
เพราะว่านักลงทุนมองว่าการขยับหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ
อืม
ในช่วงที่เหลือในช่วงปลายปีนี้นะครับ
อือฮึ
เฟดเองก็ยังมีแนวโน้มที่จะ
อืม
ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจะขึ้นอยู่ว่าจะปรับขึ้นในระดับเท่าใดนะครับ
ขึ้น อือฮึ อือฮึ
ซึ่งแม้ว่าในระยะสั้น การคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการขึ้นในทิศทางที่ชะลอตัวลงแต่ก็บรรดาเจ้าหน้าที่เฟดสาขาต่างๆก็ยังมีการส่งสัญญาณให้เฟดเองสนับสนุนหรือขึ้นดอกเบี้ยในระดับมากกว่าที่เฟดเคยส่งสัญญาณเอาไว้
อือฮึ
เพื่อกดให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนเริ่มกลับไปจับตาการประชุมของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆที่เมืองแจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงในช่วงวันที่ 25-27 สิงหาคมนี้
อืม
เพื่อจะชี้นำการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะเกิดขึ้นครั้งถัดไปในเดือนกันยายนครับ
อืมค่ะ
อืมอืม
อันนั้นก็จะเป็นตั้งสัปดาห์หน้านู้นใช่ไหมคะคุณวรุตคะและสัปดาห์นี้ล่ะคะจะมีประเด็นอะไรที่จะส่งผลกับทอง ที่เป็นไฮไลท์บ้างอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังแนะนำให้จับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นในส่วนของวันนี้เลยเนี่ยจะเป็นดัชนีภาวะธุรกิจโดยรวมของหรือว่า Empire State Index นะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของวันพุธจะเป็นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้ก็คือดัชนีราคาผู้บริโภค
อือฮึ
โทษครับยอดค้าปลีกพื้นฐานประจำเดือนกรกฎาคม
ยอดค้าปลีก ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็รวมทั้งในส่วนของการเปิดเผยรายงานการประชุม
อ๋อค่ะ
ของคณะกรรมการ FOMC Meeting Minute เป็นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในรอบเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
อืม อือฮึ
ทางนี้เนี่ยนักลงทุนมองว่าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่จะประกาศในวันจันทร์และวันพุธจะมีทิศทางแข็งแกร่งหรือว่าดีมากน้อยแค่ไหนรวมทั้งมุมมองหรือว่า paper สรุปรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC
ค่ะ
บรรดาเจ้าหน้าที่เฟดสาขาเนี่ยจะวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีท่าทีให้การสนับสนุนในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงๆเนี่ยต่อไปอีกหรือไม่
ค่ะ
ข้อมูลชุดดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของ ตัว ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไป
ค่ะ
แล้วก็จะชี้นำในส่วนของดัชนีดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำครับ
โอเคทีนี้ในเชิงเทคนิคล่ะคะทรงทองตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
เรายังมองว่าทองอาจจะมีลักษณะของการแกว่งทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ในระดับสูงนะครับการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยถ้าขึ้นเลยอาจจะยังคงขึ้นได้ไม่ไกลมากนัก
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อบ้างนะครับก็น่าจะทำให้การขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของทองคำไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
YLG จึงแนะนำให้ดูแนวรับในโซน 1,771 1,754 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม ค่ะ
ให้รอจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้าง
อืม
เข้าซื้อคิดเป็นเงินบาทไทยก็ 29,750 ถึง 9,450 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นอาจจะแบ่งขายตามแนวต้านต่างๆก็ให้ดูระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา 1,807 หรือ
อืม
อืม
30,350 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
ว่าจะผ่านได้ไหมถ้าไม่ผ่านก็แบ่งขายเล่นรอบแต่ว่าถ้าผ่านได้ก็ถือทองคำต่อไปขายที่บริเวณ
อืม
1,825 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
หรือคิดเป็นเงินบาทไทยก็ 30,650 บาทต่อบาททองคำครับ
อืมค่ะรู้สึกสัปดาห์นี้เปิดมาบาทกลับไปอ่อน
อืม อ่อน
อ่อนนิดนึงนะ <laughs> คุณนรุตนะคะถ้าเกิดจะรับในจังหวะนี้นี่
<chuckles> อืม อืม
คิดว่าจะต้องเพิ่มเติมข้อพิจารณาเรื่องเงินบาทที่อ่อนค่าไปด้วยไหมคะหรือว่า คือถ้าเกิดเป็นขารับเนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึงจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม
ครับก็อาจจะมีอานิสงส์ของค่าเงินบาทนะครับมันหนุนหรือดันให้ทองคำแท่ง
ค่ะ
96.5 ในประเทศนะครับ
ค่ะ
มีราคาขยับขึ้นมาได้บ้างนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราดูว่าเราจะเป็นลักษณะของการลงทุน
อือหือ
เพื่อเก็งกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเงินบาทที่มีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่กลับมาอ่อนค่าในช่วงนี้ถ้าเราซื้อเอาไว้
อ่อน
gold spot ขึ้นเงินบาทอ่อนก็จะได้อานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนทำให้เราสามารถขายหรือทำกำไรในระดับราคาที่สูงเพิ่มมากขึ้น
อืม
อือหือ
ได้ด้วยนะครับ
อือหือ
ก็ถือว่าถ้าเงินบาทอ่อนขึ้นมาในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่
อืม
ค่ะ
น่าจะ ทำให้นักลงทุนที่เป็นทองคำแท่ง 96.5 สามารถมีจังหวะ
ค่ะ
ซื้อกับขายแล้วก็มีโอกาสหรือมีแกลบในการทำกำไรที่เพิ่มมากขึ้นหรือกว้างมากขึ้นครับ
อือหือค่ะได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
อือฮึ อืมขอบคุณค่ะอืม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะก็คือ